ค่ำหวอดอยู่ในวงการเพลงมาอย่างยาวนานหลายปีนะครับสำหรับนักร้องมากความสามารถเป๊ก วง Zeal นะครับหรือคุณปราชญ์ พงษ์ไชยนะฮะตอนนี้เลยตัดสินใจเปิดค่ายเพลงเล็กๆครับชื่อว่า LOMABin นะฮะโดยมีศิลปินนักร้องวัยรุ่นที่มีความสามารถเนี่ยมาคอยสร้างเสียงเพลงให้แฟนๆได้มีความสุขสร้างความบันเทิงด้วยครับ
ก็ตอนนี้ได้มีโอกาสนะครับได้ไป บริหารค่ายเพลงนะครับชื่อเป็นค่ายใหม่เลยชื่อว่าค่าย LOMABin ครับ LOMABin เป็น โลมาอย่างที่ว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักเป็นมิตรแล้วก็ entertain แล้วก็สื่อสารด้วยเสียงนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยคือไม่ได้โลมาธรรมดา เป็นโลมาแบบโลโก้ติดจรวดด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะทำให้เขาไป เราจะพาให้เขาไปถึงฝั่งฝันคอนเซ็ปต์ของ LOMABin อ่ะคือ everything fun everyone fly ครับคือไม่ว่า คือเราทำทุกอย่างให้มันแบบสนุกแล้วก็ทุกคนอ่ะก็สามารถไปตรงที่เขาฝันได้มี unit ที่มันเกิดขึ้นคือเราออดิชั่นคือจริงๆแล้วของค่ายครับเป็น Digital Music Lifestyle นะครับก็ สถานการณ์ที่ผ่านมามันทำให้เราได้เจอการทำงานแบบใหม่ๆมันก็เลยมีการออดิชั่นผ่านซูมมีแบบ เอ้ยคุยผ่านซูมแล้วแบบเอ้ยร้องเพลงฟังหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะเมื่อก่อนเนี้ยเราต้องไปยื่น demo tape ใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นแบบดิจิตอลยุคนี้แล้วอะไรเงี้ยก็ทำให้มันก็คล่องตัวขึ้นแล้วก็เราได้เจอคนที่มันหลากหลายเราออดิชั่นเสร็จปุ๊บเรามี3 unit 3 unit นี่คือ เราต้องแบ่งช่วงอายุครับเพราะว่า range ที่มันได้มันกว้างมากตั้งแต่อายุ12จนถึง28ตอนนี้ที่มีอยู่เราก็เลยแบ่งเป็น3กลุ่มครับก็คือ unit แรกเป็น unit H เราเรียก unit H คือ High Energy จะเป็นเด็กแต่อายุ12ครับจนถึงอายุ15แล้วก็ unit C C คือ Cool Crush คือแบบเป็นแบบกำลังเป็นวัยรุ่นเลยอีก unit คือ unit U unit U คือUnlimited Soul นะครับก็จะเป็น unit ที่โตที่สุดแล้วก็จะ เขาเรียกว่ามีการสื่อสารคนละแบบ ผมว่าการที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับมันเป็นโอกาสที่ดีและเราก็ได้มองเห็นศักยภาพของหลายๆคนแล้วก็ LOMABin เองเป็นค่ายใหม่เรามีศิลปินที่เป็นศิลปินใหม่เราไม่ได้แบบเอาศิลปินดึงมาจากที่อื่นเราพยายามสร้างสิ่งที่มันใหม่ทั้งภาพลักษณ์ทั้งสิ่งแวดล้อมของบริษัทเรานะมีเพจครับก็คือ LOMABin เลย LOMABIN ครับแล้วก็ทาง IG ก็เป็นLOMABin Official ครับ ทุกแพลตฟอร์มมันจะอยู่มีรายละเอียดอยู่ใน LOMABin Official หมดนะครับ
โอเคค่ะพี่เป๊กขอบคุณมากๆพี่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ยินดีมากครับ ครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ